ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้มีคำถามเข้ามาบอกว่ารสชาติล็อตเนี้ยเหมือนเดิมหรือเปล่าต้องแจ้งแบบนี้นะคะ ว่ากาแฟซาโตมินะคะ รสชาติเหมือนเดิมเป๊ะนะคะ เป็นสูตรเดิมที่ทุกคนเคยทานมาไม่มีการปรับเปลี่ยนสูตร เพราะว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนสูตรเนี่ยค่ะ เราจะต้องทำการขออย.ใหม่นะคะ เราจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนสูตรแล้วก็มาขายในกล่องเดิมเลขอย.เดิมได้ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดมีโรงงานมีการปรับเปลี่ยนสูตรหรือเรามีการปรับเปลี่ยนสูตรจะต้องยื่นขออย.ใหม่ทำเรื่องใหม่ทั้งหมดนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ทำเรื่องใหม่หรืออะไรเงี้ยมันจะถือว่าเป็นการผิดกฎหมายนะคะ เป็นการสวมอย.เพราะฉะนั้นรสชาติของกาแฟเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ คุณภาพเหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดส่วนประกอบสัดส่วนทุกอย่างเหมือนเดิม และล็อตนี้ก็คือล็อตที่ผลิตใหม่ล่าสุดนะคะ เพิ่งผลิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองสาม นะคะ คือเพิ่งผลิตเลยนะคะ เป็นล็อตที่เพิ่งผลิตเลยสดสดร้อนๆของบ้านเราจะไม่ค้างนะคะ ไม่ค้างสต็อก เราจะไม่ได้ผลิตทีเป็นพันๆเป็นหมื่นๆ เราผลิตเฉพาะ order by order ก็คือเราจะเปิดให้ทุกคนสั่งเข้ามา คือผลิตแค่เท่าลูกค้าที่กินอะคือลูกค้ามีกลุ่มน้อยที่กิน ก็ผลิตมาเท่านั้น คือจะไม่ได้ผลิตมาเยอะหนึ่งอันดับแรกก็คือยุคนี้เนาะมันมันอ่าของเราจะได้ไม่ต้องค้างกองสต็อกเยอะสองนะคะ ก็คือลูกค้าจะได้รับสดใหม่เสมอ คือมันสดใหม่เสมอ เพราะสารอาหารบางตัวมันมีอายุของมันค่ะ คือมันไม่ได้หมดอายุหรอก แต่ว่าถ้าเราเก็บไว้นานเท่าไหร่ คุณภาพของเขาอะค่ะ ศักยภาพของเขามันก็จะลดลงลดลงลดลง เพราะฉะนั้นล็อตการผลิตถ้าใครทานซาโตมิมาตั้งแต่แรกจะเห็นว่าล็อตการผลิตจะแบบหนึ่งเดือนสองเดือนคือจะไม่ไม่มากกว่านี้ คือเราจะพยายามผลิตมาเพื่อของเราสดใหม่เสมอ โดยเพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสได้ได้ศักยภาพเต็มๆของสารอาหารที่อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ากาแฟซาโตมินะคะล็อตนี้ล็อตที่ทุกคนได้ไปล็อตล่าสุดนี้นะคะ ก็คือสูตรเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ปรับเปลี่ยนไม่ได้ และตอนนี้นะคะก็คือ เราพร้อมส่งนะคะ แต่จะเป็นราคาโปรโมชั่นที่อยู่ที่อยู่หน้าเพจนะ จะมีไว้ให้ก็คือหนึ่งกล่องจะเหลืออาจจะเหลือสามร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยห้าสิบเอ็ด สองกล่องเหลือหกร้อยหกสิบสามบาทสามกล่องเหลือเก้าร้อยสามสิบหกบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะประมาณนี้ ซึ่งจะเป็นราคาที่ราคาที่เป็นเป็นปกติที่ทุกคนเคยทานกันอยู่แล้ว ส่วนราคาพิเศษเฉพาะนะคะที่จะเหลือกล่องละสองร้อยเก้าสิบสองบาท เฉพาะคนที่ pre-order จองเท่านั้นนะคะสองร้อยเก้าสิบสองหรือสองร้อยหกสิบบาทหรือประมาณนี้ยาจำไม่ได้ เฉพาะคนที่จองและรอรับของเท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่รออยากได้ของเลย อยากได้ของเลยเดี๋ยวตัวแทนเราส่งอย่างรวดเร็วเลย ก็คือราคาหน้าเพจนะคะ แล้วฝากไว้ด้วยนี่ไฟเบอร์ไม่กินไม่ได้